สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักครับวันนี้เราไปเก็บแบล็คเบอร์รี่กันเถอะครับ แบล็คเบอร์รี่ที่สวนเพาะรักวังน้ำเขียวนะครับก็เริ่มติดลูกกันพอสมควรนะครับวันนี้ก็มีอาจารย์จาก จากไหนไม่รู้ผมยังไม่ได้ถามท่านเลยรู้แต่ว่าเป็นอาจารย์ ท่านมาเที่ยวสวนนะครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึง สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตสอบถามว่าอาจารย์เป็นใครมาจากไหนครับ
อ่าชื่อเอื้องฟ้าค่ะ ดรเอื้องฟ้าบรรเทาวงศ์ค่ะ จากสาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ วันนี้มาเยี่ยมสวนเพาะรักนะคะ
ค่ะ
มาดูแปลงแบล็คเบอร์รี่นะ ขนาดใหญ่ค่อนข้างที่จะสวยงามมาก ประทับใจมาก <laughs> ครั้งแรกนะคะ ที่มาที่นี่แล้วก็แบบโอ้โหอลังการ งานสร้างมาก นี่นะคะ นี่
เพื่อนบนหัว
ลูกแบล็คเบอร์รี่
อาจารย์ตรงนี้มีให้เก็บครับ
อืม
นี่นี่ให้อาจารย์เก็บให้อาจารย์เก็บเป็นเป็นที่ระลึกหน่อย
อะไรค่ะคุณเตือน ขอบคุณมากที่พามา นี่นะคะ โอ
จ้ะจ้ะ
้
พอได้พอได้ไหนเมื่อกี้เก็บได้เยอะไหมขอดูหน่อย
โหนี
อุ้ยไม่ส่มฐานะเลยเอาถุงหูยิ้วมาเก็บ
<laughs>
อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เตือนนะคะธิติรัตน์ศักดาปีชาจากบริบูรณ์ฟาร์มนะคะ
ครับ
มีส่วนร่วมอยู่ในสวนเพาะรักอยู่เบื้องหลังนี่แหละค่ะ ไม่อยู่เบื้องหน้านะคะ
ผู้ผลิตครับผู้ผลิตผู้แปรรูปครับผมอ่าขออนุญาตแนะนำพี่
แปรรูปค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
บริบูรณ์นะครับอันนี้ประธานบริษัทบริบูรณ์ฟาร์มนะครับที่แปรรูปอะโวคาโดนะครับ
สวัสดีครับ <laughs> ครับผมยินดีที่รู้จักทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับ
<laughs> ครับผมและอีกท่านหนึ่งอยู่เบื้องหลังไม่ยอมโชว์ตัวเลยอาจารย์แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ <laughs> มากับดรเอื้องฟ้านี่แหละครับ
<laughs> ครับผมโอเคโอเคงั้นตามสบายนะครับเก็บเลย
ค่ะ
ชิมไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยนะครับ ก็
ยอดเลยค่ะ
เป็นสวนใหม่ฮะเป็นน้องใหม่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสวนเป็นทางการจานจานหันมายืนกระต้นอะโวคาโดให้พี่หน่อย อันนี้อะโวคาโดเจ็ดเดือนนะครับ
อืม อันนี้เพิ่งเจ็ดเดือนเองนะคะต้นขนาดนี้เลย
เจ็ดเดือนครับผม อ่า อ่าผมจะมีแฟนเพจเยอะเขาเห็นตั้งแต่ผมเริ่มปลูกจนกระทั่งตอนนี้อาจารย์
อืม
อีกหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นสวนอะโวคาโดที่ผมรวมไว้อยู่ร้อยกว่าสายพันธุ์
อือฮึ
ตัวไหนมัน work อาจารย์ค่อยเอาไปกระจายสู่พี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
ตัวไหนไม่ work เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนยอดใหม่
อื
นะครับไม่ไม่ไม่ซีเรียสตรงนี้ทำไมถึงลงตั้งเป็นร้อยสองร้อยสายพันธุ์เพราะว่า
ม
เราคิดว่าเราเปลี่ยนยอดได้
อืม
ตัวไหน work เราก็เอาตัวนั้นลง
อาจารย์ยืนกับ
นะ
อืม
อาจารย์ท่าน
ครับอาจารย์ก็ต้องรบกวนคณาจารย์อีกหลายๆท่านนะฮะที่
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ที่จะต้องมาช่วยผมทำตรงนี้
หนึ่งสอง
ก็สนุกครับอาจารย์ทำแล้วมันสนุกมันมี
เดี๋ยว
ย้อนแต่ชัดมาก <laughs> เนี่ยเนี่ยอ่าพวกนี้คืออะโวคาโดอาจารย์นี่สองลูกนี่เบลเลอร์เลย
<laughs> ย้อนแต่
อาจารย์เก็บเลยนะอาจารย์เราอยากให้อาจารย์ชิมด้วย
ใช่ เพลินมาก เพลินมากค่ะ
นู่นข้างบนก็มีนะครับอาจารย์ครับอ่าพอดี เมื่อเช้าก็มีชุดหนึ่งเข้ามาก่อนจานนิดหนึ่ง <laughs> ก็เลยจะน้อยหน่อย
โอ้นี่ก็เยอะมากแล้วค่ะเนี่ย
ครับผม
ถือว่าน้อยสุดๆตั้งแต่เข้ามา เพราะว่าเป็นวันจันทร์ด้วย
ปกติจะเยอะกว่านี้
คือ
คุณบูลอย่าเหยียบยอดสิ
มันมันหนามมันเป็นหนาม
อืมนี่นะคะลูก
ครับ
แบล็คเบอร์รี่
กล้องอยู่บนรถใช่ไหมโทรถามอาจารย์นิติที่อยู่
เห็นไหมบ้านเราก็ปลูกได้นะคะแบล็คเบอร์รี่
ครับผมอันนี้ปลูกแบบกลางแจ้งครับอาจารย์ไม่ไม่มีไม่มีร่มไม่มีโรงเรือนอุ้ยผมเห็นลูกอาจารย์ผมเห็นลูกหนึ่งอยู่ตรงเหล็กตรงเหล็กตรงเหล็กเดี๋ยวผมเก็บให้
รสชาติดี รสชาติดี
มันก็จะแอบอยู่อย่างนี้อาจารย์ซ่อนอยู่ครับอาจารย์
มันซ่อนอยู่ ของดีมักจะซ่อนแอบอยู่
คือพวกที่ห้อยๆอยู่ไม่ค่อยเหลือนะฮะคือคนก็จะมาเยอะหน่อยเขาเห็นก่อนเขาก็เก็บก่อน
นี่นี่นะ เยอะไปหมดเลยค่ะ
ครับผม
เหลือก็อาจารย์รับผิดชอบนะ
<laughs> โอ้มันช้ำอ่ะ ใส่หูใส่ถุงหูหิ้วครับพี่น้องครับของไม่สมราคาเลยครับ
กิโลละสี่ร้อยบนที่อยู่ที่
ตามสภาพการค่ะเพราะว่าเขาเก็บของเราไปจนหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อตะกร้าดีๆสวยๆมาไว้ให้ เจ้าของเลยใจแป้วเลยเห็น
ใส่ตะกร้าสวยอยู่
โหช่อนี้ครับ ไหนล่ะนี่นี่มองเห็นป่ะครับ
อนาคตเนี่ย ใส่ถุงมือ
นะคะ
อ่า
จานครับดูช่อนี้ครับช่อเบลเลอร์เลยครับนี่
ใส่ จะได้ไม่มีปัญหาเผื่อไปสวนไหนมา
เพราะว่าเขามีสี
นี่นี่ครับก็จะเยอะเขาจะซ่อนอยู่พอดีเมื่อเช้าชุดจากชัยภูมิเข้ามาก่อนนะครับเขาก็เก็บพวกที่ห้อยระยะอยู่ส่วนที่พวกที่ซ่อนอยู่ นั่นหน่อยเขาไม่เห็น <laughs> ก็ก็เยอะอยู่นะครับ โอ้ยอะโวคาโดต้นนี้ ไม่อยากโม้ จานจานมายืนมายืนเทียบอะโวคาโดให้ผมหน่อยลองเตือนก็ได้
ค่ะเชิญอาจารย์เลยค่ะ
โอ้ แต่เท่าสูงเท่าแล้วค่ะ
นี่ครับเมตรกว่าแล้วครับเจ็ดเดือนครับ
อืมใช่ค่ะเพราะว่านี่สูงร้อยหกสิบแปดนะคะ
ครับผม
อันจะร้อยเจ็ดสิบจะได้แล้วค่ะ
แล้วแล้วแล้วอาจารย์ค่อยมาเลือกเอานะครับว่าไอ้ตัวไหนที่มันจะเหมาะกับสภาพบ้านเรานะครับเพราะว่าพวกนี้ผมสั่งมาจากต่างประเทศเพื่อมาทดลองที่นี่
ได้ อ่า อืมอืม
แต่อันนี้อาจารย์เอาไป
ดูค่ะ ดู เยอะมากนะคะได้
แนะนำต่อให้เกษตรกรได้เลยนะฮะ
ดู
ตอนนี้โรงงานผมเดินเครื่องแล้วที่แปรรูปมันไม่พอ
อืม
มันไม่พอก็ต้องต้องขยายพื้นที่ปลูกที่ผมเตรียมตรงนี้ไว้ฮะ เนี่ยไถตรงนี้ไว้ก็จะลงอีกนะครับนี่ ก็จะลงอีกเยอะครับอีก ส่วนที่เหลืออีกเจ็ดไร่นี้จะลงให้หมดเลย ตอนนี้ไม่พอแล้ว ช่วงนี้ก็ยัง ไม่ได้ขายต้นพันธุ์นะครับเพราะจะลงสวนเจ้าของก่อน แล้วตรงป่าหญ้าก็จะได้ไถแหละ วันก่อนท่าน ท่านท่านอนันต์กับคุณแดงที่ท่านเป็น ซี อี โอ ของฟ้าประทานนะครับแล้วก็เป็น ซี อี โอ เครือข่าย ของ The Mall แล้วก็ Imperial แล้วก็ อะไรพารากอนนะครับท่านก็มา ว่า ให้เราทำเยอะๆเพราะท่านจะนำขึ้นห้างให้เราก็ดีใจ ภาษาโคราชบ้านผมบอกโอ้ยดีใจหม้อรอง คือเรายังไม่มีผลผลิตมากมายพอจะขึ้นห้างได้ครับแต่ว่าตลาดเนี่ยวิ่งมาหาเราแล้ว แม้แต่อะโวคาโดท่านก็รับปากว่าขอให้เป็นอะโวคาโดอินทรีย์เกรดพรีเมียมก็ขึ้นห้างได้หมดเพราะฉะนั้นกำลังใจผมมาอีกเพียบที่ผมจะต้องทำตรงนี้นะครับ อีกไม่นานครับจะเห็นแบรนด์เพาะรักอยู่บนห้างใหญ่ๆที่ว่าอยู่โรงแรมดังๆ อันนี้คือช่อของแบล็คเบอร์รี่นะครับ นี่ก็เก็บทุกวันวันนี้ก็มาเช้าเก็บแปลงนู้นไปยี่สิบกว่าโลเพื่อจะเอาไปแปรรูป นะครับ อุ้ยเสียงเหมือนผึ้งโอ้โหผึ้งฝูงใหญ่บินผ่านไปนู่นน่ะ ผึ้งผึ้งผึ้ง ใช่ใช่ครับใช่ครับจานผึ้งฝูงใหญ่เลย
ตกใจเสียงอะไรอยู่ตรงไหน
นี่เขาจะซ่อนอยู่อย่างนี้ทีนี้ผมก็เลยมีแนวคิดว่าจะเริ่มขยายให้มันเพิ่มมากกว่านี้อีก ทีนี้พี่น้องในเขตวังน้ำเขียวนะครับที่อยากให้ทำเพราะว่าผมอยากให้วังน้ำวังน้ำเขียวเป็นเมืองแห่งเบอร์รี่เบอร์รี่เราไม่ได้มีแค่แบล็คเบอร์รี่หรือราสเบอร์รี่หรือบลูเบอร์รี่ มีทั้งมันเบอร์รี่มีอ่าสตรอเบอร์รี่ อะไรลี่ๆทั้งหมดเนี่ยผมอยากให้มารวมอยู่วังน้ำเขียว ก็ถ้าเราทำตรงนี้ได้นะครับ
ปูนเบอร์รี่ทั้งหลาย
ครับ วังน้ำเขียวมันจะได้เที่ยวได้ทั้งปีไม่ใช่วังน้ำเขียวเที่ยวได้สามเดือนเหมือนทุกวันนี้ ก็จะพยายามผลักดันตรงนี้ให้จนถึงจุดหมายปลายทาง ก็ได้ภาครัฐเข้ามาดูแลแล้วก็ได้ภาคเอกชนที่มีศักยภาพสูงมากๆก็คืออ่าท่านแดงนะฮะ คุณพี่แดงที่ท่าน ได้อนุเคราะห์ได้ลงมาดูแลแล้วก็ได้ให้ความหวังกับพวกเราชาวเกษตรกรที่จะ แปรรูปหรือทำผลผลิตที่เกรดดีนะครับขึ้นห้างได้นะครับท่านยินดีที่จะเอาสินค้าเกษตรของพวกเราทุกคนขึ้นไปที่ห้างนะครับขอให้เราทำกันจริงๆแล้วทำแบบ มีมาตรฐานนิดนึงก็คือปลอดสารเนาะ ผมว่าตรงนี้นะฮะเกษตรกรที่ยัง ที่ยัง ทำเดิมๆอยู่อยากให้พิจารณาเปลี่ยน มาลองปลูกปลูกพืชเศรษฐกิจที่ผมลองทำอยู่เนี่ยฮะที่มันสามารถให้ผลผลิตดีในเมืองไทยเราได้ ก็อยากให้เปลี่ยนเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับ ส่วนต้นพันธุ์หรือพันธุ์อะไรยังไงอ่ะผมอยากให้ มาศึกษาก่อนนะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมด คือผมผมผมก็ไม่ใช่เก่งกาจมาจากไหนแต่ว่าผมเป็นคน มันกลับมาหาหน้าผมเหมือนเดิม ผมก็ สรรหาแต่สิ่งดีๆมาปลูกอ่ะ ปลูกแล้วมันต้องได้ผลครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเจ็ดเดือนผ่านไปแปลงนี้นะครับแปลงนี้เจ็ดเดือนผ่านไปทำไมเราถึงมีผลผลิตออกขายวันนึงก็ตั้งหลักหมื่นทุกวันที่เราเก็บลูก เฉพาะแปลงนี้นะฮะช่วงเช้านี้เก็บไปแล้วยี่สิบโลนะครับ พอดีอาจารย์มาก็เลยพาเดินดู ร่องหนึ่งร่องหนึ่งแล้วก็ได้ร่องละกิโลเราปลูกไว้ยี่สิบร่องยี่สิบแถวก็วันละยี่สิบ วันละยี่สิบผมขายหน้าสวนโลแค่สี่ร้อยก็วันละแปดพันนะเฉพาะแปลงนี้นะครับ แล้วก็นู้นอีกสามแปลงนะครับข้างบนนู้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแปดสามยี่สิบสี่วันนี้ก็สองหมื่นกว่า ท่านท่านอาจจะว่าผมโม้แต่ถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี ผมที่ดูผมตลอดตั้งแต่ผมเริ่มปลูกเริ่มวางแปลนวางอะไรต่างๆนะครับก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้โม้มันทำได้จริงๆนี่คนก็มาสวนทุกวันครับ อย่างน้อยเราก็ได้ขายกิ่งพันธุ์ คือพอให้เขาได้ชิม ก็ต้องซื้อกิ่งพันธุ์กลับ นะเป็นรายได้ได้ทุกวัน ที่ผมบอกเพื่อนๆว่ามันมีรายได้รายปีมาจากไหนรายปีต้องต้องรอก่อนนี่จากนี่เลยนี่ จากพวกอะโวคาโดทั้งหลายที่ผมปลูกไว้เนี่ย ทีนี้รายเดือนล่ะ รายเดือนก็กิ่งพันธุ์ไงครับที่เราทำกิ่งพันธุ์ขายแล้วรายวันรายวันไงเนี่ยครับขายลูกทุกวัน ตอนนี้เราถึงขั้นกับแปรรูป ซึ่งมีอย.มีอะไรรับรองให้เราหมดพอเราทำแบบอินทรีย์จริงๆก็ได้มาตรฐาน เอส ดี จี พี จี เอส ซึ่งเขาก็ได้เก็บน้ำเก็บดินเก็บอะไรไปตรวจเราก็ผ่านหมด ก็ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไปพอสมควรนะฮะแค่ระยะระยะเวลาแค่ เจ็ดแปด เดือนที่ผมได้ทุ่มเทตรงนี้นะครับ นี่น้องเขาได้น้ำฝนมาโอ้โหงามมากครับ นี่เดินเก็บกินได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีเคมี กินแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยจริง อือหือ เดี๋ยวไปดูให้วันนี้ให้อาจารย์เขาเก็บเองอยู่ ท่านท่านเพิ่งจบด็อกเตอร์มาจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วท่านจะมาทำงานวิจัยร่วมกับสวนเพาะรัก ต่อไปนะครับของทุกอย่างจากสวนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้อะโวคาโด แบล็คเบอร์รี่ พืชตระกูลเบอร์รี่รวมทั้งไม้แปลกที่แดกได้ในสวนเราทุกอย่าง ก่อนจะออกสู่ ผู้บริโภคเราจะต้องมีงานวิจัยรับรองหมดเลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง นอกจากที่จะ ขายกันกินสดๆโดยที่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเป็นพิเศษต่อไปเราจะมีหมดเลย เป็นงานงานวิจัยทางจากมหาวิทยาลัยหลายๆมหาวิทยาลัยที่จะมาทำวิจัยร่วมกับสวนเพาะรักนะครับ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆติดตามนะครับแล้วก็ลองทำกันดู เราทำเกษตรแบบก้าวกระโดดนะครับเราไม่ได้อยู่กับที่หรือไปวิ่งตามหลังใคร
ไม่ไม่อยู่เป็นผออะไรตรงอะไรตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร
โอ้มันเยอะมาก
สารนิเทศนะฮะ
เต็มมืออีกแล้ว
อาจารย์นิติเป็นคนแนะนำอาจารย์แจ้งมาครั้งแรกเลย อาจารย์อะไร
เตือนฝั่งนี้ก็เยอะนะ
ค่ะกำลังจะไปค่ะพี่
เปิดดูเลย
อ่ะ เสียราคาพี่หมดเลย
อืมถุงหูหิ้วเนาะ
ใส่ถุงหูหิ้ว
ต้องโทษพี่วันเนี่ยมาช้าไม่เอาตะกร้าสวยๆมา
อีกคนนี้ครับอาจารย์นิติเนี่ย เคยเจอไหม
เคยเจอ
เสียราคาพี่หมดเลย
เคยเจอค่ะ เขาจะเป็นระดับผู้บริหารของมหาวิทยาลัย
บอกว่า ต้องลองไปถามดูว่ารู้จักพี่บริบูรณ์หรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
เขาเจอกันเนี่ยเขาทักกันไกลพี่บูนพี่บูน
เรียกกันเรียกกันแบบเรียกกัน
นี่ครับพี่น้องครับดูเอา ด็อกเตอร์ยังสาวๆอยู่เลย
อ่า
ทุกวันนี้นะเมื่อวานนี้ก็ ด็อกเตอร์มาสามด็อกเตอร์พี่พี่เรียกแต่ชื่อเล่นกันนะถ้ามีด็อกเตอร์อเนกที่ชื่อจริงที่ท่านเป็นผอศูนย์ไอ้ร้อยไร่ของราชภัฏด็อกเตอร์โชแล้วก็ด็อกเตอร์อะไรอีกสามด็อกเตอร์มีแต่เด็กน้อยอยู่เลย โอ้โหแบบเราเนี่ยเป็นคนหลังเขาจริงๆอายุหกสิบกว่า ยังไม่ได้
ไม่ได้เลยนะยังไม่ได้ทำด็อกเตอร์เลย
ยังไม่ได้ด็อกเตอร์เขาเลยมีแต่ด็อกด็อกด็อกเต็มสวนเลย
โอ้ยเก่งเก่งกว่าด็อกเตอร์ค่ะเนี่ยทำได้ขนาดนี้เก่งกว่าพวกด็อกเตอร์หลายคนแล้วค่ะ
มีมี ร่องนู้นก็ได้ เดินได้ทุกร่องเลย
เดินให้หมดอะค่ะ
จ้ะเก็บไปเรื่อยๆพี่บุญหันหลังข้างๆนั่นดูดูอะโวคาโดเจ็ดเดือนนั่น
จะยั่วอะไรเรานะก็ไม่รู้
ครับไม่อย่างโม้
เราสี่ห้าปีแล้วเรายังไม่ไปไหนเลย
เที่ยวก่อนตอนปลูกพร้อมแบล็คเบอร์รี่เอาตะกร้าครอบอยู่เห็นไหมครับ
อันนี้เนี่ยเก็บจากเก็บจากต้นแล้วทานเลยนะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปล้างไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่มีสารนะ
ทานให้ดู
มาถ่ายให้ดูเลยครับ นี่เก็บจากต้นทานให้ดูครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เราก็ไม่ควรล้างถูกไหมคะอันเนี้ย
สนุกสนุก
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะ
ถูกไหมพอล้างแล้วมันจะช้ำแล้วมันจะเสีย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราเก็บจากต้นนะฮะ
จานลูกแดงนะเปรี้ยวสุดๆเลย
อร่อยมาก อร่อยมากครับ
แต่เดี๋ยวมันจะต้องมันจะดำมันจะดำไหมคะค่อยๆ
บอกว่าอร่อยมากๆเลย
ไม่
ล้าง
จะดูนะ
ดำค่ะ
อ๋อเหรอมันจะเป็นอย่างนี้
ไปยังไงจะเป็นอย่างนั้นนะคะไม่เป็นไรเอาไว้ตอนเวลาเราง่วง
อืม
เอ๊ะตกลงเรามากันแค่สี่คนเหรอ อีกคนหนึ่งไม่ได้ยินเสียงเลย
<laughs>
เป็นช่างภาพครับตามเก็บรูปให้
เอาตามเก็บรูป
พอขอรอค่ะ
ไม่ไม่มันมาได้ไหม
นู่นนู่นนู่นตรงนู่นอีกสามท่านนะครับเดี๋ยวเรียกมาเก็บด้วยกันพอดีเมื่อกี้เขาเขามาขอถั่วบราซิลไปปลูก
พี่วันมายัง
ให้ให้เขาตัดยอดถั่วบราซิลเอาพี่น้องครับใครสนใจถั่วบราซิลไปไปปลูกนะฮะช่วงหน้าฝนอย่างนี้เนี่ยมันจะแตกเร็วมากแล้วถั่วบราซิลเนี่ยปลูกหนึ่งอย่างประโยชน์ห้าอย่าง ประโยชน์ห้าอย่างไงเดี๋ยวตาเล็กเล่าให้ฟังอย่างที่หนึ่งนะครับเป็นพืชคลุมดินนะฮะเพื่อรักษาหน้าดินรักษาผิวดินรักษา อ่า อะไรนะอินทรีย์วัตถุหน้าดินไม่ให้ถูกน้ำชะไปนะฮะอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองนะครับปลูกเพื่อความสวยงาม ดอกเขาจะมีดอกสีส้มกับสีเหลืองนะฮะส่วนส่วนใบเขานี่จะคลุมดินสวยมากนะครับ อันที่สามนะครับ ปลูกเพื่ออะไรอันที่สามปลูกเพื่อเราตัดยอด ไอ้ตัดต้นตัดใบเข้าไปเป็นอาหารสัตว์นะครับ อันที่สี่แล้วก็เอาไปทำปุ๋ยหมักได้นะครับ ตัวนี้ เขาจะตรึงไนโตรเจนที่รากนะแต่ใบเขาก็เป็นเป็นเป็นพืชที่ให้สารอาหารสูงมากนะฮะเราไปทำปุ๋ยหมักได้อันที่ห้านี่สำคัญตอนนี้นะฮะ กระแสถั่วบราซิลมาแรงมากเขาขายเม็ดมันกิโลละแปดร้อยเพราะฉะนั้น ท่านอย่าพลาดนะครับที่สวนพ่อรักแจกฟรีมาเก็บเอาเองครับไม่แจกไม่ไม่ส่งให้ใคร นะครับมาเลยนี่มีคนกำลังตัดอยู่ ได้สักสองสามกระสอบวันนี้
เนี่ยอาจารย์ดูเวลาที่กิ่งมันตัดไปแล้วครั้งหนึ่งมันแตกใหม่มันจะอวบแบบเนี้ย เพราะถ้าอวบเท่าไหร่ลูกจะใหญ่เท่านั้น
อืม
ค่ะ
อืมอืม
อันนี้คือเป็นกิ่งรุ่นแรกตอนนั้นมันติดมรสุมที่ว่าไม่มีน้ำเลย
ค่ะ
สามสี่วันลดครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
เพราะว่า
แล้วเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวพอหมดรุ่นนี้ก็ตัดใช่ไหมคะ
ตัด
ตัดค่ะ
อาจารย์แปลงนู้นผมรุ่นที่สามแล้ว
อืม
เก้าเดือนผมเก็บ เก็บได้สามรุ่น
อืมอืม
เนี่ย
ก็คือตัดแล้วเดี๋ยวก็เขาแป๊บเดียวเขาก็ออกเลย
แล้วก็แตกใหม่ฮะ ใช่ครับ
ค่ะเนี่ยอย่างกิ่งเนี้ย
พอพอแตกยอดใหม่ก็ติดดอกเลย
มีดอกมี
อ่า
นี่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 
ลูก อ่าใช่
จะเป็นกิ่งแรกที่เขาจะผอม
นี่ครับ
อ่า เนี่ยกิ่งแรกที่จะ
อ่า
ดอกอย่างนี้เลย
ผอม ตอนนั้นคือเขาแทบไม่ได้น้ำเลยอ่ะ
ใช่
สัปดาห์ได้น้ำหนเดียว
ครับ
อืม
ค่ะ และนี่คือกิ่งที่แตกใหม่
ที่แตกใหม่อาจารย์
อ้วนมาก
แล้วเดี๋ยวค่อยดูอันนี้นะ พอกิ่งอ้วน ลูกก็จะอ้วนตาม
ลูกก็อ้วนเหมือนที่เราเก็บเมื่อกี้อาจารย์นี่นี่นี่ลูกก็นี่ลูกรุ่นแรกเขาได้แค่นี้ก็เราก็ดีใจแหละ
อ๋ออ่าค่ะ อืมอืม
แบล็คเบอร์รี่โอโซน
อ
แบล็คเบอร์รี่โอโซน
ืม
น้องเตือนกินเลย กินอย่างที่เขียวหมดเลย มีกินอย่างเยอะ
หวานเจี๊ยบ
เดินเดินดูไปเก็บไปอย่างเงี้ย เฮ้ ชอบไอ้นี้
แตกยอดแบบ
ฉีกฉีกผมฉีกตำราหมดเลยนะผมปลูกอะโวคาโดที่ไม่ต้องหาฟางคลุมอาจารย์ ทุกทุกตำราก็บอกต้องหาฟางทำร่มเงาทำนู่นให้
อืม
อยู่ที่นี่ฉีกตำราครับ ปลูกไม่ต้องมีอะไรคลุมเลย แต่ว่ามันงามเร็วนะ ผมอาจจะเขียนตำราขึ้นมาใหม่ก็ได้สักวันหนึ่ง
ดีเลยค่ะ
อือหือตรงนี้มันซ่อนเขาอยู่ดีนะไม่มีคนเห็นมีแต่ลูกใหญ่ๆไม่ถึงต้องเตือนแล้วพี่ใส่ปาก
ใช่ไหม เออมันซ่อน ใช่ไหม
อืม ถ้ามันฉ่ำนะ แต่ถามจานกันจานถ้ามันฉ่ำเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
มัน มันฉ่ำแล้วมันจะหวานกว่า มัน
ไม่มีเปรี้ยวติด
ใช่ถ้า ถ้านั้นมันจะเปรี้ยวมันจะติดเปรี้ยวปลาย
อืม
แต่ถ้ามันฉ่ำๆ มันจะเนื้อจะเละๆแต่ว่ามันความหวานจะสูงกว่าครับ
อืมครับผมขอบคุณครับ
รสรสชาติต่างกัน
รสชาติต่างกันชอบไหมครับ
ครับ ชอบหวานหวาน
<laughs> ชอบหวานหวาน
<laughs> แต่บางคนก็ชอบติดเปรี้ยวอาจจะชอบแบบตึงๆหน่อย
<laughs> ครับผม
สาวๆจะชอบติดเปรี้ยว
จานนี้ยอดใหญ่ฮะจานนี้ยอดอย่างนี้ไหม
อืมอ่าได้ค่ะ
นี่ยอดใหญ่มาก
เขาเขาขอ
เก็บเอาเองนะครับเดี๋ยวเอาต้นให้อีก
ใช่ต้องเอาต้นไปด้วย ใส่นี่ด้วยนะ
อือหือลูกนี้ <laughs> ยังไม่อยากกลืนเลย
อันนี้เนาะอวบมาก
อวบมากครับอาจารย์
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ
ครับ
ลองดูนะ
ก็ต่อไปนี้นะครับเกษตรกรบ้านเราก็จะได้ของดีมีคุณภาพนะซึ่งอาจารย์ท่านก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นอาจารย์จบญี่ปุ่น
ไม่ค่ะจบไทยนี่แหละค่ะ
จบไทยเรานะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับระดับด็อกเตอร์ลงมาดูแลผมแล้วนี่หายแต่เล็กติดปีกแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ฟ้าฟ้าฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะฮะที่ลงมาดูแลผม ผมก็รู้สึกว่า ติดหนี้บุญคุณแผ่นดินเราเยอะตอนนี้ผมมีอะไรผมก็จะ ได้ใช้หนี้บุญคุณแผ่นดินเราก็เชื่อนี้แหละ สำหรับไอ้ผลิตภัณฑ์หรือของที่ผมขายได้นะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมจะตั้งเป็นกองทุนเพื่อ เป็นเงินทุนหมุนเวียนหรือทุนการศึกษาให้เด็กๆที่เขาด้อยโอกาส
ค่ะโอ
นี่ก็ว่าวันเปิดเทอมนี้ก็จะมอบอีกสักยี่สิบทุน
้
แล้วก็แจกต้นอะโวคาโดไปอีก อ่าอีกสักสองร้อยต้นให้เด็กไปทุนการศึกษา คือคืออย่างเงี้ยอาจารย์ที่ผมทำเนี่ย
ค่ะ
แจกต้นอะโวคาโดตรงนี้ไปเนาะ
อืม
อีกสามปีอาจารย์มันติดลูก เราไม่ต้องหวังขายเหมือนคุณเตือนต้นเจ็ดแปดหมื่นหรอกเราหวังแค่ต้นละห้าพันเนี่ยสิบต้นเด็กจะมีรายได้ห้าหมื่นเขาจบมสามตอนนี้อยู่มหนึ่งพอจบมสามเขาไม่ต้องไปกู้กยศเลยนะ
อ่า เด็กมีทุน ค่ะ
เขาก็จะได้ทุนตรงนี้แหละไปเรียนต่อ
ทุนเป็นทุนต่อ
แล้วทีนี้เขาก็จะมีเงินทุนทุกปีทุกปีปีละห้าหมื่นอย่างน้อยๆ อันนี้ก็เป็นความหวังของผมที่ผมตั้งเป้าไว้มันจะสำเร็จแค่ไหนก็ คอยดูเอา ครับก็ ก็อยากคืนทุนแผ่นดินเขาบ้างอ่ะ <laughs> กินเงินหลวงมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็อยู่เกาะเนื้อเกาะหลวงกินบำนาญอยู่
ใช่ ฝั่งนู้นยังไม่ได้เดินอีกนะทั้งสิบกว่าร่องทั้งเตือนเราเดินมาสามสี่ร่องอยู่เลย
เละๆเก็บกินอ่ะช่ำๆอ่ะอร่อยกว่า
อืม เต็มปากเต็มคำ
อาจารย์เต็มมือนี่ใส่ถุงเลยค่ะ
ทางนู้นยังไม่ได้เดิน
จะได้เก็บของใหม่ใส่ปากได้
วันนี้มีผู้ชมเยอะเลย
เมื่อกี้
ตอนนี้ยังยังไลฟ์สดอยู่
คุณคุณบุญถามว่าอาจารย์จะกลับตอนไหนบอกให้อาจารย์เขาไปเจอสวนก่อนแล้วว่าจะหลงไหม ไม่เจอหลงนะหลงไหล
<laughs>
ตอบไม่ได้
พี่พี่บอกอาจารย์นะทุกคนมาเฮ้ยมีเวลาน้อยไม่ลงรถอ่ะพอลงแล้วไม่อยากกลับอ่ะ
นี่พี่น้อยอ่ะเขายังไม่เคยมาเลยนะตั้งแต่เป็นแบล็คเบอรี่ตรงเนี้ยเขามาตอนใหม่ๆ
อืม
เขายังไม่มีโอกาสเลยนะ
ยังยังอาจารย์น้อยยังไม่มา
ค่ะแกก็บ่นพี่อ่ะไม่มีเวลา
อืมแต่เขาเอาแต่เขาเอาต้นไปปลูกแล้วใช่ไหมคะ
ยัง
เขาเอาต้นที่อื่นมีคนมาให้เขา
อ๋ออาจารย์น้อยสยสย
เป็น อ่าเป็นเจม
สอนยากสอนเย็น <laughs> ไม่ใช่สายยันสัญญานะ ไม่รู้ดูดูหรือเปล่า ถ้าดูก็จะดูนี่แหละ สยสยบอกให้ทำตั้งนานแล้วไม่ทำ สู้ไอ้น้องศิลป์ไม่ได้ศิลป์ไปลงที่จัตุรัสก็ดก จัตุรัสก็ปลูกได้ จัตุรัสชัยภูมินะครับดกมากเลย เมื่อเช้าโทรคุยบอกว่าให้เก็บลูกให้เก็บลูกหน่อยเพราะว่าเราจะเข้าโรงงาน
ผู้ว่าไม่ตามไปหรอก
หลายตังค์นะคะเนี่ย
คิดว่าไม่นานอ่ะ อีกไม่กี่วันหลังสงกรานต์นี้ท่านผู้ว่าชัยภูมิบุกถึงสวน <laughs> ท่านบอกไว้แล้วแต่ทีนี้เราต้องขึ้นไปบ้านหลังสันก่อนท่านนิดนึงนะเพื่อไปหาข้อมูลให้ท่าน
ออกไปไปวันจันทร์นี้ท่านไม่ได้ขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ขึ้นไปแต่เรา
เดี๋ยวท่านไปทีหลังเราไปกันก่อน
ไปแต่พวกเรา
โห
ไปดูแล้วกลับ
อะไรนี่ อะไรกันนี่ <laughs> พี่บูลดูเอา
ว่า
อะไรกันนี่
นี่คือต้นไม้วังน้ำเขียวครับ
<laughs>
วังน้ำเขียวก็คือต้นไม้ที่เขาได้รับโอโซน เขาได้รับโอโซนฮะ
อันนี้พี่วันค่ะแฟนพี่เล็ก
โอ้ย
อ๋อนู่นมาแล้ว
สาวชาวสวน
เจ้าของสวนมาแล้วครับ
ให้ดูเอาเองเชื่อไหม
<laughs> เจ้าของสวนตัวจริงมาแล้วครับผมผมผมแค่เป็นแค่คนทำสวนนะครับอ่าสวัสดีครับคุณนายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะคุณพี่วันค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เขา
เอาตะกร้ามาให้เห็นใส่ถุงมันดู
เอาพี่บูลเทใส่เพราะมันดูพอดูจะน่าเกลียด
เอเด็ดอนาถ
ดูแบบ
เอาเอาใบใบอะโวคาโดรองก้นนิดหนึ่งพี่เด็ดใบเลย
ค่ะค่ะ อ่ะคุณบุญอ่ะเดี๋ยวก็ถือถุงให้เต็งไปใบใส่
พี่พี่บุญพี่บุญจัดเลยพี่จัดเลย
อันนี้เรา
จานจานมองข้ามต้นนี้ได้ไงนี่ลูกอุ้ยเดี๋ยวผมเก็บให้
เราจะไปยั่วอาจารย์มทรธัญบุรีค่ะ
ธัญบุรีธัญบุรี
อีกสามสี่ท่านที่ไม่มานะคะ
อ๋อ
เออ
คือ
โอ
แต่
้
อาจารย์เอื้องฟ้านะมาอีกแน่นอนค่ะเมื่อกี้พี่เล็กถามว่าไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไงนะต้นพันธุ์
พร้อม
นี่
วางข้างล่างเหรอ
ห้าเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องเอาทีมมาค่ะ
เราเราต้องไป เราต้องเป็นทีมเดียวกัน
ต้องวางก็ได้
มันสวยไงวางสวยดีเทเลย
ม้วนม้วนม้วนปากถุงม้วนปาก
ครับ
ม้วนปากถุง
ม้วนปากถุงเออเอามา
ให้ไปตั้งตะกร้าเลย
ม้วนปากถุงค่ะ
จับจับให้จะม้วนให้
พี่วันเรามีกล่องเหลือไหม
อ่ะม้วนจับก่อนได้จะม้วน
มีมีมี
กองหมด
กล่องหมด
ไหมเดี๋ยวยกตะกร้าไปเลยก็ได้อาจารย์
ให้อาจารย์ยกไปแล้วอาจารย์ไปช่วยจัดให้สวยงามให้นิดนึงค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปจำหน่ายไปจ่ายแจก
โอเคนี่นี่นี่
อาจารย์ไปรักษาหน้าตาหน้าตาสวนพ่อรักหน่อยค่ะ
เนาะ เนาะ แหมเก็บใส่ถุงหูยิ้วยังก็ของพี่โลยี่ห้า
อันนี้เขาก็เดินตากแดดด้วยนะคะกลางคืนก็เดินเก็บแมลงด้วยนะคะ
สามโลร้อย
ค่ะ
เมื่อกี้เดินมา
เห็นเห็นหน้าตาแบบนี้เดินเก็บแมลงนะคะ
ใส่ปากด้วยหรือเปล่าคะ
เมื่อกี้เดินมาผมนึก
ใช่ค่ะ
ผมนึกว่าดาวใจไพจิตรมา
จริงเหรอคะเดี๋ยวเดี๋ยวร้องให้ฟังเลยเดี๋ยวร้องให้ฟัง
มามามา
อย่านะอย่านะทำไมอยู่เนี่ย ไม่วางไม้นะ
อันนี้ดาวกระจุย อันนู้นเขาดาวใจอยู่แต่นี่ดาวกระจุยค่ะ
เก็บได้ค่ะดู
ก็สนุกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับก็เลยอยากให้
ก็เก็บไปหลายรุ่นแล้ว
ใครว่างนะครับ สงกรานต์หรือหลังสงกรานต์ผมไม่ได้ไปไหนแต่ว่าช่วง สามสี่ วันนี้จะไม่ว่างเลย พรุ่งนี้ก็ท่านรองชลินนะฮะจะมาเปิดงานที่ ไทยสามัคคีก็ไม่ได้ว่างไปด้วย ไม่ได้ว่างอยู่สวนผมก็ต้องไปกับท่าน วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดอ่า ท่าน ท่านอนันต์ชวนแล้วก็วันที่แปดคุณแดงชวน วันที่เก้าเสาร์อาทิตย์นี่ได้รับพี่น้องเพื่อนๆนิดหน่อย วันที่สิบเอ็ดก็ขึ้นชัยภูมิอีกก็ประมาณนี้นะครับบอกโปรแกรมไว้ก่อนมาไม่เจอกันอย่ามาบ่นทีหลังนะครับ ตรงนี้ต้องจองบัตรคิวนะครับถ้าจะหาตาเล็กอ่ะ เดี๋ยวจะหาเลขาส่วนตัวแล้วก่อน ไหนเลขา จะไปไหนแล้วเลขา
เลขา เลขาไปธุระส่วนตัวก่อน
เลขาไปแล้ว
อุตส่าห์รีบมาจากบ้าน
พี่บุญ
กลัวไม่ได้เจออาจารย์
ดู ดูสีมัน
อันนี้คือยอดยอด
ยอด
นี่แดงไง
อ๋ออันนี้เลสใช่ไหม
จ้า
อ๋อ
ก็เอาต้น
อันนี้พันเลสเลยค่ะ
อันนี้
เอาต้นนู้นน่ะมาเสียบยอด
ยอด ข้างหลังอาจารย์นั่นก็พันเลสไหม
ใช่
อ๋อพันเลสหมดเลย
อ๋อแล้วยอดเขาจะแดงอย่างนี้เลย
แดงครับลูกกระแดงอาจารย์ที่เวียดนามขายโลละเก้าร้อยอ่ะ
แดง
ผมถึงบอกว่าอาจารย์ครับอย่าไปทำเลยไอ้โลละสามสิบห้าสี่สิบอ่ะ อาจารย์ดูสีเขาสิสีก็สวยอยู่แล้วอ่ะ คือตอนนี้ผมผมขยายได้สามร้อยกว่าต้นอาจารย์สีเนี่ย จากต้นเดียวที่ผมซื้อเข้ามาสามพันห้า
จากพื้นดินแห้งแล้งจากพื้นดินที่แห้งแล้งไม่มีอะไรเลย
โอ้ไม่เคยเจอตั้งแต่มาสวนนี้เพิ่งจะเจอนี่แหละค่ะที่เห็นดินแบบนี้
ไฟฟ้าก็ไม่มี
บ่อก็ไม่มีคลองก็ไม่มี
น้ำก็ไม่มี อ่าแล้วเป็นพื้นแห้งแล้ง ทุกคนบอกว่าตาเล็กบ้า แล้วให้อยากให้มาดูตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็คือลงทีเดียวเลยเหรอคะ
แรง แรงทุกอย่างแต่ไม่ได้แรงน้ำใจ
นี
ขอบคุณค่รับ โอ้ยสีแดงทำไมมันสวยอย่างนี้อ่ะ
ประสบการณ์กู้ทุกอย่างใช่ไหมแต่ไม่ได้กู้อย่างเดียวคือ
ใช่ กับระเบิด
<laughs>
เขามีลูกโยนลูกรับ
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวนี้มุกกระจายอ่ะ โอ้ยอันนี้ก็ก็เดินข้ามกัน
ไม่มีใครเห็นเราใช่ไหม
ไม่มีใครเห็นเราเราก็เก็บเอง
อาจารย์ใครชิมลูกแรกอ่ะให้ชิมลูกแดงๆให้เปรี้ยวก่อน
ใช่ โอ้ยมันอร่อยจริงครับพี่น้องครับ ก็แต่เล็กเรียนเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวมีอีกสามท่านอยู่ตรงนู้นจะขออนุญาตไปรับแขกทางนู้นก่อนนะครับ ทางนี้ก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับบ๊ายบายอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
มัน่เตือนสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับพี่บุญครับ
หมดสวนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับผม